ทิศตะวันตกของจังหวัดสุพรรณบุรี มีวัดป่าเลไลยวรวิหารสูงเด่นแต่ไกล ในพระอุโบสถวัดป่าเลไลยวรวิหาร มีพระประธานเป็นที่เคารพนับถือต่อเนื่องยาวนานหลายร้อยปีคือหลวงพ่อโต สร้างขึ้นสมัยที่เมืองสุพรรณรุ่งเรืองเป็นศิลปะสมัยอู่ทองสะท้อนถึงประวัติศาสตร์อิทธิพลขอมละโว้ในยุคสมัยนั้น
พระภิกษุในเมืองโกสัมพีเกิดมีความเข้าใจ คลาดเคลื่อนและก็ขัดแย้งกันรุนแรง พระพุทธเจ้าเสด็จหนีเข้าไปอยู่ในป่าปาลิเลยกะ ก็ได้อาศัยช้างอาศัยลิงเป็นผู้คอยดูแลทางพระภิกษุที่ทะเลาะกันก็เกิดมีความสำนึกผิดเรียกว่าปรางแห่งความปรองดองก็เรียกได้ปางเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นปางพระป่าเลไลด้วยกันนะ สร้างมาแต่โบราณโบราณอายุไม่น้อยกว่าหกเจ็ดร้อยปี
องค์พระสูง ยี่สิบสามเมตรสี่สิบหกเซนติเมตร ทางวัดจัดองค์จำลองไว้ให้พุทธศาสนิกชนปิดทองได้ตามความศรัทธา